สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รู้รอบบ้านค่ะ รายการที่จะทำให้ทุกๆปัญหาเกี่ยวกับบ้าน กลายเป็นเรื่องง่ายๆด้วยตัวของคุณเองนะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันอังคารพุธและศุกร์สองทุ่มถึงสามทุ่มทาง Home Channel กับดิฉันชลทิศกำแพงดีค่ะ มาพร้อมกับกูรูคู่ใจนะคะ ที่จะมาเป็นที่ปรึกษาประจำบ้านคุณ มาให้ความรู้คำแนะนำดีๆ รวมไปถึงตอบทุกๆคำถามให้คุณได้รู้รอบบ้านก่อนใครเลย และช่วงแรกของเราวันนี้ค่ะ จะมีสาระอะไรดีๆมาฝากกันรวมไปถึงจะอยู่กับกูรูท่านไหนนั้น เราไปชมพร้อมๆกันได้ในช่วงรู้รอบบ้านกับสามซอค่ะ
ช่วง รู้รอบบ้านกับสามสอ
สนับสนุนโดย สีนิปปอนทริปเปิลชิลสีทาบ้านคุณภาพสูง มาพร้อมด้วย สี่ คุณสมบัติของสีรักโลก ทนทานนานนับ สิบ ปี ชไนเดอร์การ์ดซื้อชไนเดอร์มีสไตล์ได้เงินคืน เดอะทรีซอสซิ่งครบและถูกทุกสินค้าก่อสร้างตกแต่งและบ้านสำเร็จรูปโทร ศูนย์ สอง สาม เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า
รู้รอบบ้านกับสามซอวันนี้นะคะ อยู่กับกุ๊กไก่อาจารย์สัญชัย ขนานค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าวันนี้มาเป็นกุ๊กไก่นะคะรับหน้าที่มาเป็นที่ปรึกษาประจำบ้านของคุณ
อืม ครับ ทุกวันอังคาร แล้วก็พุธ
อังคารพุธ
<laughs> เว้นช่วงนิดนึง
สุกไปเลยไหนๆก็ไหนๆละ
อังคารพุธ แล้วก็ศุกร์ ศุกร์อ่า
สุกด้วย
ศุกร์ด้วยอยู่แล้วครับอืม
อ่าคุณผู้ชมพบกับกูไก่แน่นอนนะคะว่าจะต้องมีสาระดีๆรวมไปถึงจะมาเป็นที่ปรึกษาให้คุณนะคะ
อืม ครับ
อดใจรอสักครู่ช่วงหน้าท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับบ้านไม่ว่าจะก่อเสริมเติมซ่อมเนี่ยกูไก่ของเรา
อืม
เคลียร์ให้ทุกๆปัญหาอย่างแน่นอนนะคะอ้าวเดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้าเรื่องค่ะมาถึงสิ่งดีๆกันยังอยู่ในช่วงแหมสงกรานต์เพิ่งผ่านไปเนาะอาจารย์อาจารย์ไปไหนมา
ครับ ครับ อืม ผ่านไปไงอาทิตย์ที่แล้วไง กลับบ้านปีหนึ่งเนี่ยผมต้องกลับบ้านสงกรานต์เนี่ยไม่ไปไหน
กับ
ส่วนใหญ่สงกรานต์จะไม่ค่อยได้ไปไหน เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกเป็นวันรวมญาติ
อืม รวมญาติที่ไหนนะอาจารย์
ที่นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
รวมญาติจริงๆคือพี่น้อง
มากันหมดเลยใช่ไหมอาจารย์
ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ถึงเก้าคนแล้ว เพราะว่า
อาจารย์มีพี่น้องเก้าคนเลยเหรอ
พี่น้องเก้าคน ผมคนสุดท้องนะ
โอ
คนที่เก้า
้
อืมแต่ว่าพี่คนอ่าเสียไปสองคนละ
อ๋อ
อ่า ก็อายุมากแล้วทั้งนั้นแหละเพราะพี่คนโตเกษียณแล้วไง
อาจารย์ โอ้โหอาจารย์นี่แบบว่าเบบีสุดแล้วใช่ไหม
อืม <laughs> ไม่รู้
คนเล็กคนเล็ก
โอ้คนเล็กคนเล็กแต่อ่า
อ่าดีเนอะก็เป็นวันแห่งความสุขเนอะอาจารย์ทำอยู่กันแบบว่าคนละทั่วสารทิศก็มารวมกันในวันสงกรานต์วันครอบครัว
ใช่ใช่ใช่ โอ้ย กลับไปนี่กินอิ่มหมีพรีมันเลยใช่ไหมกินอาหารเขาเรียกอาหารพื้นบ้านอาหารปากใต้
ใช่ไหมอืม ใช่ โอ้โหอิจฉาอิจฉา
อืม ครับก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนใต้เนี่ยเวลาช่วงเทศกาลสงกรานต์กับเดือนสิบ
เขาทำอะไรกันอาจารย์
อ่าเขาจะกลับบ้านอย่างเดือนสิบเนี่ยเป็นถือว่าทำบุญอย่างสงกรานต์เนี่ยก็จะไปทำบุญกระดูกทำบุญอะไรพวกเนี้ยนะครับเอ่อก็จริงๆทุกคนก็จะเดินทางกลับแบบนี้แหละ
อืม ค่ะ
อ่าแต่ว่าในกรุงเทพน่าอยู่
โล่งเลยล่ะ
อ่าโล่งมากอ่าแต่ปีนี้ผมกลับก่อนไงผมกลับสิบเอ็ดแล้วพอสิบสามกลับมาพอสิบสี่
<chuckles> อืม
สิบห้าก็มาเตรียมเทปเพราะต้องส่ง
โอ้
เอ็ม คอร์ด วันทุกวัน
ไม่หยุดด้วยไม่พักทำงาน
ก็ปะประมาณนั้นแหละอ่าชีวิตชีวิตอยู่กับงาน
<chuckles> อ่ะ อ่ะคุณผู้ชมค่ะแหละสนุกใช่ไหมอาจารย์ความสุขของอาจารย์คือได้กะทำงานนั่นเองใช่ไหม
ครับสนุกดี อืมใช่ อะไรประมาณนั้นใช่ครับ
อ่ะหลังจากสงกรานต์ไปแล้วนะคะกลับมาในเรื่องของบ้านแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยยังอย่างที่บอกว่าอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์
ครับ อืม ครับ ครับ
เป็นเทศกาลแห่งความสุขหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่มีของขวัญของฝากอะไรให้กับผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้แนะนำกันเลยสำหรับวันนี้เลยค่ะอาจารย์
อืม ครับ ให้ได้อยู่ยังให้ได้อยู่ครับ
ยังได้อยู่เลยนะคะกับสุดยอด ดี วี ดี วิธีพิจารณาพระเครื่องหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นั่นเองนะคะปี
ครับ อืม ครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเก้า ค่ะโดยสุดยอดกูรูพระเครื่องระดับแถวหน้าของเมืองไทยอาจารย์รามวัชรประดิษฐ์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมมีทั้งสิ้น ยี่สิบหก ตอนด้วยกันเรียกได้ว่าลึกซึ้งทุกพิมพ์ทุกเนื้อทุกบล็อกอย่างที่ไม่มีใครกล้าให้ได้มากเท่านี้มาก่อนค่ะราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก สอง หก ห้า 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 หนึ่ง ถึง สี่ ศูนย์ แปด แปด หก สอง หก ห้า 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 หนึ่ง ถึง สี่ นะคะพิเศษสำหรับ ห้าร้อย ท่านแรกที่สั่งซื้อค่ะคุณจะได้รับสิ่งมงคลเหรียญหลวงพ่อทวดทรงเจริญพระชันษาหนึ่งร้อยปีสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกวัดบวรนิเวศวิหารเป็นที่ระลึกจำนวนหนึ่งองค์ฟรีไปเลยนี่นะคะก็ยังไม่สายนะคุณผู้ชมค่ะชอบอยากจะซื้อเก็บเอาไว้เองก็ได้หรือว่ากำลังมองหาให้เป็นของขวัญสำหรับผู้ใหญ่ก็ไม่ผิดกติกานะคะสำหรับ ดี วี ดี ชุดนี้ค่ะ
ครับอืม
อ่า สิ่งดีๆผ่านไปแล้วเข้ามาในเรื่องก่อนจะไปรู้รอบบ้านเดี๋ยวเรามารอบโลกของเราก่อนก่อนดีไหมอาจารย์
ครับ ครับ ครับอืม
<chuckles> จะ
สำคัญ
จะมาอัปเดตให้
อ่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทีมงานโอ้โหเตรียมมาให้เป็นการอัปเดตรอบโลกกัน
อืม มีข้อมูลดีๆนะคะวันนี้ก็อยู่ที่ไทยนี่แหละค่ะอาจารย์โอ้โหอากาศมันมากเกินคำว่าร้อน
อืมใช่ครับ ครับ ร้อน ร้อนจริงๆนะคืออย่างเพื่อนผมเนี่ยในไลน์ในไลน์ตั้งแต่ตอนสมัยเรียนกันเนี่ย
อาจารย์ จะละลาย ค่ะ
เมื่อก่อนคุยเล่นนะตอนนี้ทุกคนบ่นเรื่องอากาศร้อน
โอ้โหจะละลายอาจารย์อากาศสุดยอดเลยคุณผู้ชมนะคะก็เลยเนี่ยอาจารย์มี
อืม ครับ อืม ครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับ
ยอดการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในปีในปีอะไรล่ะปีห้าเจ็ดเนี่ย
อืม ครับ ครับ
นะคะคุณผู้ชมรู้ไหมว่า เป็นยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม ครับ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นะคะเปิดเผยตัวเลขความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของไทยหรือว่าพีคเนี่ยล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่
ครับ
สิบเก้า เมษายนเวลา
อืม
สองทุ่มครึ่ง อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด เมกะวัตต์ค่ะ
สองทุ่มครึ่งนี่นะ ทำไมคนถึงใช้เยอะ
สองทุ่มครึ่งใช่นี่ฮะอาจารย์ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพีคจะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวันใช่ไหมคะอาจารย์แต่ว่าปรากฏว่าเมื่อวันที่
อืม ครับ อืม ครับอืม
สิบเก้า นี่แหละสภาพอากาศร้อนจัดและเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยนะคะทำให้มีการใช้ไฟฟ้าในปริมาณมาก
ครับ
โดยกฟผ.เนี่ยคาดการณ์ว่าพีคสูงสุดปีนี้จะอยู่ที่กว่า สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสองเมกะวัตต์ในช่วงวันที่
ครับ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมษายนนี้
วันที่ยี่สิบห้าก็อีกไม่กี่วันนี้เอง วันนี้ก็ยี่สิบสองละ
ใช่
ยี่สิบห้าวันแหละวันศุกร์
วันศุกร์
อ่า ศุกร์เสาร์
นี่แหละ
อืม
สุดยอดนี่ค่าไฟอยู่ไม่กี่คนค่าไฟ สี่พัน นะคะ
อืม
โอ้โห
แต่มันร้อนจริงๆนะ คือผมว่าอากาศบ้านเรามันเปลี่ยนจริงๆนะ
โอ้ย
ช่วงเวลาฝนตกน้ำท่วมก็ท่วม
ใช่ไหมอาจารย์
เวลาดูดีก่อน ก่อนที่จะร้อนเนี่ย ภาคเหนือเจอลูกเห็บ
ลูกเห็บลงอีกโอ้แปรปรวนไปหมดเลยเนาะอาจารย์
อ่า นะ จากลูกเห็บมาปุ๊บกลายเป็นอากาศร้อน
ร้อนมากไม่จะพูดคำว่าอะไรแล้วเนี่ย
อืมเดี๋ยวพอดูเนี่ย ดูว่าเดี๋ยวช่วงเข้าพรรษาเนี่ย ฝนจะตก
ดูสิ
อย่างที่ควรจะเป็นไหม อืม
ฤดูกาลแบบว่าแปรผันแปรเปลี่ยนไปหมดเลย
เปลี่ยนไปครับวิปริตอะไรโลกมันวิปริตไปแล้ว
เนาะโลกเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราตอนนี้น่ากลัวจริงๆ
อืม ไม่รู้เหมือนกันอ่าครับ
อ่ากลับมาที่บ้านเขายังไม่กลับดีกว่าเห็น
ครับ อ่า
<laughs> ยังไม่กลับยังไม่กลับยังไม่กลับอ่ามานี่ก่อน
ยังไม่กลับคือไปที่นี่ปุ๊บเนี่ย จริงๆ เนื่องจากเมื่อกี้เราบอกว่าเรื่องของ อ่า โลกมันร้อน ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
หลายคนก็กลับบ้าน
ค่ะ
ก็คือกลับไปหาพ่อแม่
ใช่
ซึ่งพ่อแม่เราก็คือผู้สูงอายุ ถ้าเกิดท่านจะหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้สูงอายุเนี่ย
อืม
ในหนังสือเล่มนี้มีสไตล์ มีสไตล์ Home and Living ฉบับเดือนเมษายนนี้นะครับ
ค่ะ
อ่านี่เพิ่งเพิ่งออกใหม่เลยนะครับเล่ม
ล่าสุดเลยใช่ไหม อันนี้เป็นเล่มที่สอง
เป็นเล่มที่สองนะครับ ถ้าเกิดท่านเห็นเนี่ย เอ่อ เนื้อในเนี่ยจะมีเรื่องของที่ เอ่อ อาจารย์ไตรรัตน์ อ่า ที่จะพูดถึงเรื่องของผู้สูงอายุนะครับของ
ค่ะ
เอ่อ สว่าง เอ่อ สว่างคณิเวศที่สมุทรปราการ
อืม อ๋อเหรอ
เป็นคอนโดสำหรับผู้สูงอายุ
อ๋อ
อืม ที่นั่นถ้าเกิดท่านไปเนี่ย จะเป็นคอนโดสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ในนั้น
อ๋อเคยได้ยินชื่อนะเพราะว่าอยู่อ๋อก็ไม่ไกลบ้านนะเคยได้ยินชื่ออยู่เห็นป้ายอ๋อเขาเป็นที่ของผู้สูงอายุเหรอหนูก็เพิ่งจะรู้นะ
ครับ ครับ <coughs> ขออภัยครับ อ่า ใช่ คือเป็น
หนูหนู
เป็นจริงๆในหนังสือในเล่มนี้ ถ้าเนื้อในเนี่ย เอ่อ จริงๆที่ผมเขียนไปก็คือหน้า
มีอะไรอาจารย์ในเล่มนี้อาจารย์เขียนเรื่องอะไร
หน้าเก้าสิบแปดแต่เนื้อในคือของผมเนี่ยเขียนเนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยชอบเรื่องของการตกแต่งบ้าน
ค่ะ
เพราะเนี่ย อ่า รอบนี้อยู่ที่หน้า ครั้งที่แล้วหน้าร้อย
หน้าร้อยคราวนี้
อ่ารอบนี้อยู่ที่หน้า เก้าสิบแปด
อ่ะใกล้ๆใกล้ๆร้อย
อ่า หน้าเก้าสิบแปด จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หน้าร้อย หน้าเก้าสิบ
อาจารย์เขียนเรื่องอะไรเล่มนี้
รอบนี้เป็นเรื่องของ skim coat
skim coat คืออะไร
ปูนฉาบผิวบาง แล้วก็เป็นปูนฉาบแต่งสี
อืม ค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจแบบฉาบผนังโดยที่ไม่อยากทาสี อ่า ก็จะมีรายละเอียดดีๆแบบนี้นะครับ ก็จะได้รับการสนับสนุนจากทาง เอ่อ เสือเดคอร์ skim coat เป็นปูนฉาบผิวบางมี
ไหนมีหน้าอาจารย์ไหมมีหน้าอาจารย์ไหม
สีหลากหลาย หน้าหน้าผมมีอยู่นี้อยู่นี้นี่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 
อยู่ไหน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  อ๋อ
อ่าปั๊บนี่เห็นไหม
นั่นไง ยืนหล่อๆอยู่ตรงมุมนั้น
รูปนี้แหละรูปประจำเขาอุตส่าห์ถ่ายคือถ้าเกิดตรงนี้ก็หันหน้าไปทางด้านซ้าย ถ้าตรงบทบรรณาธิการคอลัมนิสต์ก็หันหน้าไปทางขวา
อ๋อ ก็สลับกันอยู่สองด้านเนี่ยนะ
สลับอยู่สองด้านนี้แหละก็
ไม่มีหน้าตรง
จริงๆอันนี้อันนี้คือบทความที่ผมเขียนแต่ว่าเนื้อหาในนี้จริงๆถ้าเกิดท่านสนใจเนี่ยนะครับมันจะมีหลากหลายเรื่องอย่างเช่น
ค่ะ
อ่าเห็นไหมจากบ้านพัก ผู้อาศัยกลายเป็นโรงแรมโรแมนติก
อ๋อ ทำบ้านเป็น
อ่าโรงแรมบูติกไม่ใช่โรงแรมโรงแรมบูติก
ค่ะ
อ่านี่ก็ลองไปดูนะครับต้องบอกในนี้มีคอลัมนิสต์หลายๆคนที่ที่เขียนก็ถือว่าเป็นหนังสือเล่มใหม่ที่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วที่สำคัญนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงผู้สูงอายุใช่ไหมในนี้ก็จะมีบทความที่เกี่ยวกับเรื่องของ
ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายเรื่องเนาะอาจารย์ ค่ะ
ผู้สูงอายุ นะครับเป็นรายละเอียดที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุเพื่อที่จะ เขาเรียกเราจะดูแลผู้สูงอายุกันยังไงเนี่ยนะครับเรื่องอุปกรณ์ผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่อยู่ในเนี้ย อ่านอกจากผู้สูงอายุก็มีเรื่องของเด็กอ่าเด็กก็มี
โอ้ อันนี้น่าสนใจ
นะครับอ่าอันนี้เกี่ยวกับเด็กเห็นไหม คือพอเด็กปุ๊บเนี่ยเป็นเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวังพวกนี้มีอ่า
อ๋อดู ดูดิสีสันสวยเลยเนาะ
ครับก็เชิญชวนนะครับจริงๆหนังสือเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ที่น่าอ่านเล่มหนึ่ง
ค่ะ
นะครับสำหรับท่านที่ที่สนใจก็ก็ลองดูได้นะครับกับ
มีสไตล์
มีสไตล์
Home and Living
อ่ามีสไตล์ Home and Living
ไปหาซื้อได้นะคะตามแผงหนังสือ
นะครับ อืม อืม
ทั่วไป
ครับ
นะคะะมีอาจารย์สัญชัยกูไก่ของเราเป็นคอลัมนิสต์อยู่ใน
อ่า ครับ ครับ
ในเล่มนี้ด้วยนะ
นั่นแหละอยู่ในเล่มนี้แหละครับอ่ะ
อ่ะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะคุณผู้ชมอ่ะมาในเรื่องของรู้รอบบ้านของเราบ้างค่ะวันนี้นะคะช่วงแรกของเราก็จะมาพูดคุยกับโหเป็นเรื่องสุดฮิตเหมือนกันอาจารย์วัสดุปูพื้นหลายๆท่านก็ถามคำถามกันเข้ามาเยอะมากในการที่จะเลือกใช้วัสดุปูพื้นควรมีวิธีการเลือกอย่างไรค่ะอาจารย์
ครับ ครับ อืม ครับ โอ้สำคัญ ครับ อืม ครับ
อ่าวันนี้จะมาพูดถึงวัสดุปูพื้นรอบบ้านกันก่อนอาจารย์คะโดยปกติแล้วเนี่ยวัสดุปูพื้นรอบบ้านที่เรานิยมใช้กันนะอาจารย์คะมีอะไรบ้าง
ครับ จริงๆเรื่องของการปูพื้นรอบบ้านเนี่ยถ้าเดิมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คนจะเป็นสนามหญ้า อ่าถ้ารอบนอกเป็นสนามหญ้าถ้าพอใกล้เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นคอนกรีต
อืม ค่ะ
อ่าซึ่งคอนกรีตพวกนี้เอ่อถ้าพูดถึงว่าช่วงนี้มันก็เป็นเรื่องของความร้อนใช่ไหม
ใช
พอเราเทคอนกรีตเนี่ยมันจะร้อนเพราะคอนกรีตมันจะอมความร้อนอยู่ที่พื้น
่ อืม ค่ะ
นะครับเพราะเนี่ยหลายๆคนก็จะเริ่มเปลี่ยนจากการใช้วัสดุพวกนี้เนี่ยก็มาเป็นพวกเอ่อเขาเรียก พวกบล็อกตัวหนอน อ่าบล็อกตัวหนอนจะมีผมพยายามดูในเล่มนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะมีรายละเอียดอยู่ด้วยนะครับคือพอบล็อกตัวหนอนเนี่ยมันจะมีข้อดีว่าบล็อกตัวหนอนพวกนี้เนี่ย
อืม ใช่แบบนี้ไหมอาจารย์
ถ้าเกิดท่านเห็นเนี่ยอ่าใช่บล็อกตัวหนอนพวกนี้ข้อดีคือถ้าแบบนี้เนี่ยเป็นลักษณะของที่อาจจะโปร่งแต่ว่าบางคนก็จะใช้ทรายใส่เข้าไป บางคนก็เป็นหญ้าใส่เข้าไป
ใช่ใช่ใช่
อ่าซึ่งหญ้าที่ใส่เข้าไปเนี่ยใส่ได้ทั้งหญ้าจริงและหญ้าเทียม
ยาเทียมอืม
อ่าถ้าใส่หญ้าจริงเนี่ยมันต้องคอยตัดคอยเล็มแต่ถ้าใส่หญ้าเทียมเนี่ยมันก็อยู่เท่าเดิม
ค่ะอืม ค่ะ
อ่าการดูแลก็จะ
ง่ายหน่อยอืม
ง่ายขึ้น เพราะเนี่ยพอเราการเลือกใช้วัสดุปูพื้นรอบบ้านแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้หนึ่งมันจะลดการเก็บกักความร้อนอย่างปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีบล็อกที่เป็นตัวอพอตอนกลางวันเนี่ยเรารดน้ำบนบล็อก
อืม
บล็อกมันจะเป็นตัวเก็บน้ำไว้ พอเจอแดดปุ๊บมันก็จะคายไอน้ำออกมา
อ๋อ มันก็จะเหยขึ้นมา
มันจะช่วยลดอุณหภูมิเรื่องของความร้อนในอากาศเนี่ยลดลง
ค่ะ
นะครับอ่าอันนั้นก็มีตั้งแต่ปูบล็อก แล้วปัจจุบันเนี่ยมีหลายคนที่เริ่มใช้เขาเรียกว่าเป็นพวกสแตมป์กรีต
อะไรนะอาจารย์
หรือว่าคอนกรีตพิมพ์ลาย
สแตนกรีด
สแตมป์สแตมป์อ่าสแตมป์กรีตนะครับหรือว่าคอนกรีตพิมพ์ลายเนี่ยมันจะทำให้พื้นรอบบ้านเนี่ยดูสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็การทำความสะอาดมากขึ้นอ่า
สแตมป์อืม แบบนี้อะไรอาจารย์คะ
อันนี้ก็จะเป็นเป็นจริงเป็นเป็นบล็อกปูพื้นอ่าเมื่อกี้ที่เราดูจากรูปก่อนหน้านี้เนี่ยที่มันเป็นช่องว่างนั้นคือสามารถที่จะใส่ทรายหรือว่าปลูกหญ้า
ใส่หญ้า
แต่ว่าพอเป็นอีกประเภทหนึ่งอย่างรูปถัดไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกแบบลวดลายแล้วอ่าเขาจะเริ่มทำเป็นลวดลาย แล้วก็แต่งเป็นสีสันได้
อ
อ่าบางคืนบอกไม่ไม่อยากได้หญ้า
ม
เอาแบบนี้มาปูเนี่ยข้อดีของการปูบล็อกแบบนี้ก็คือว่า ถ้ามันร้อนเนี่ยเราก็เอาน้ำฉีดได้
น้ำอืม
อ่าและที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีการทรุดตัวบล็อกเนี่ยมันจะทรุดตาม เราแค่รื้อบล็อกออก แล้วก็ปรับทรายใหม่ แล้วเราปูใหม่ได้บล็อกไม่เสียหาย
อืม อ้อ
แต่ถ้าเราเทคอนกรีตเวลาที่พื้นมันทรุดตัวเนี่ยคอนกรีตแตกต้องเทใหม่อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยหลายคนเริ่มปรับเปลี่ยนจากวันนี้พอใช้พวกนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าวัสดุพวกนี้มันมีโอกาสที่จะเก็บกักความร้อนไว้อยู่ในตัววัสดุของมันเอง
ค่ะ
ปัจจุบันจะมีวัสดุที่เป็นพวกเขาเรียกว่าเป็นไม้สังเคราะห์
อืม
หรือเป็นพวกไฟเบอร์ซีเมนต์
ค่ะ
อย่างเช่นของวัสดุบางส่วนเนี่ยอย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ย
อันนี้อะไรอาจารย์อ๋อ
จะเป็นไม้สังเคราะห์ อ่ามี
แล้วมาทำเป็น เป็นปูพื้นได้เหรออาจารย์
ปูพื้นได้ ปัจจุบันคำว่าไม้สังเคราะห์อย่างเช่น wood polymer ถ้า wood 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 polymer เนี่ยจะเป็นไม้ผสมพวกพลาสติกหรือว่า ยู พี วี ซี แต่มันยังมีส่วนผสมของไม้จริงอยู่ข้างใน
อ๋อ
พวกนี้ก็สามารถที่จะมาปูพื้นภายนอกได้ เป็นแผ่นคล้ายๆกับไม้ปาเก้แบบนี้ก็มี หรือบางที่เนี่ยเป็นแผ่นยาวเลยอ่านะครับแล้วก็อ่าอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นไหมอันเนี้ยก็จะเริ่มมาปูซึ่งพวกนี้ข้อดีคือมันมันไม่อมความร้อน
อืม
อ่านะครับนอกจากพวกพวก wood polymer แล้วเนี่ยก็จะมีประเภทหนึ่งที่เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์
ค่ะ
อ่าอย่างเช่นตัว smart wood อ่าอย่าง smart board หรือแผ่นไฟเบอร์เป็นแผ่นเนี่ยอันนั้นเขาไปใช้กั้นผนัง แต่ปัจจุบันก็จะมีเป็นแผ่นก็เรียกเป็น smart wood อ่า Cera Wood นะครับหรือว่านววูดอ่าพวกนี้จะเป็นไม้ที่มาปู
อืม
ถ้าเกิดว่าอีฟมีโอกาสไปกินแมคโดนัลล์
ค่ะ
อ่าก็จะเห็นว่า
อ๋อ ที่เป็นไม้ๆอะเหรอ
ตามด้านนอกเนี่ย เป็นไม้แบบนั้นเนี่ยก็จะเป็นการตกแต่ง
อืม
ไม้พวกนี้อยู่บนบนระเบียงได้นะครับหรือบางคนถ้าชอบจริงๆก็คือชอบไม้จริง
ค่ะ
แต่ไม้จริงก็ต้องยอมรับว่าต้องดูแลบำรุงรักษา
ค่ะ
แล้วก็ถ้าได้ไม้ที่ไม่อายุไม่ยืนยาวนานมาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสผุได้
อืม
นะครับทีนี้เวลาปูไม้สังเกตเห็นไหมเวลาปูแล้วเขาจะมีร่อง
ค่ะ
บางส่วนเนี่ยเมื่อก่อนเวลาปูไม้เนี่ยมันต้องตอกตะปู แต่พอเป็นไม้สังเคราะห์เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นการตอกตะปูหรือยึดน็อตแต่ปัจจุบันไม้พวกนี้เขาใช้เป็นตัวคลิปล็อกเป็นล็อกเพราะพอเป็นล็อกปุ๊บแบบนี้เราจะแทบไม่เห็น
อืม อื ม
การยึดด้วยตะปูเลย ทุกอย่างจะถูกวางแล้วก็มันจะมีตัวเขี้ยวที่มันล็อกกันอยู่นะครับเราจะเห็นร่องถ้าเราไปสังเกตเราอาจจะเห็นร่องรอยต่อที่มันเป็นตัวล็อกนะครับหรือว่าเป็นการยึดแต่ถ้าเกิดเรามองแบบผิวเผินเนี่ยเราจะไม่เห็นเพราะงั้นคนชอบไม้แบบนี้ ก็ต้องยอมรับได้ในเรื่องของการเว้นร่อง
อืม ค่ะ
อ่าแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรพวกนี้ พอมันมีอากาศแบบนี้ปุ๊บเนี่ยอากาศมันสามารถที่จะผ่านหรือระบายได้เพราะด้านล่างส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการยกสูง
ค่ะ
อย่างเช่นมีตรง หรือเป็นคานยื่นยกขึ้นมาแล้วพวกวางพวกนี้ปูพื้น
อืม
พวกนี้ก็จะเป็นวัสดุในการที่เราจะไปไปใช้ปูรอบๆบ้านของของเราได้แล้วก็เป็นการตกแต่งทำจัดสวนจัดอะไรเนี่ย
อืม
ต่างๆมากมายก็ก็สามารถที่จะเลือกเลือกทำกันได้แล้ว
ค่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนได้ไหมคะอาจารย์
ครับ
อย่างเราเป็นปูเป็นกระเบื้องอยู่
อืม
หรือว่าเป็นพื้นปูนพื้นกระซีเมนต์อย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ
เราอยากจะเปลี่ยนสามารถทำได้ไหม
ครับ ได้คือถ้าเกิดเดิมเราปูที่เป็นพื้นซีเมนต์
ค่ะ
การทำงานอย่างเช่น เราไม่ต้องไปรู้ไม่ต้องไปทุบออก เราก็สามารถที่จะวางตรงเพิ่ม
อืม
แล้วก็ปูไม้แบบนี้ลงไป
อืม
อ่ามันก็จะทำให้พื้นข้างล่างมันมีความแข็งแรงอ่าแต่มันจะช่วยลดความร้อนลงมาเลยเพราะหนึ่งไม้ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นการยกสูงขึ้นมาเพราะเนี่ยมันก็จะมีแกลบหรือว่าความร้อนจากข้างใต้เนี่ยมันก็จะเจอแดดน้อยลง นะครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเรา เราต้องการที่จะเอาออกเลยหรือเรายังคงจะปูบนบนพื้นแบบนี้ก็ได้บนพื้นเดิมถ้าเป็นคือไม่ว่าจะพื้นเดิมจะเป็นคอนกรีต
พื้นเดิมอยู่
หรือจะเป็นกระเบื้องนะครับเราก็สามารถที่จะทำการปรับพื้นที่ แล้วก็ปูไม้พวกนี้ ลงไปเสริมได้เพียงแต่ว่า สิ่งที่ต้องสังเกตคือเรื่องของความสูงว่าพอทำแล้วเนี่ยระดับของความสูงเนี่ยมันจะเหมาะสมกับการเดินขึ้นหรือในบ้านเราหรือเปล่า
อืม ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะคะอาจารย์
อืม ใช่ ใช่ครับ
อ่ะ ถ้าอย่างนี้คุณผู้ชมที่กำลังอยากจะหาวัสดุปูพื้นรอบบ้านค่ะอาจารย์อยากให้แนะนำถึงความเหมาะสมแล้วก็วิธีการที่ควรจะคำนึงถึงนะคะอาจารย์ให้เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราด้วยอย่างเงี้ยอาจารย์แนะนำยังไงดีคะ
ครับ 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 อืม ครับ คือด้วยอากาศบ้านเราวันนี้ต้องบอกว่าจริงๆมันก็ ก็ตอบยากว่าตกลงหน้าฝนมันจะเป็นฝนหน้าหนาวมันจะเป็นหนาว
หน้าร้อน
หน้าร้อนมันจะเป็นร้อนบางทีมันมันก็ไอ้เวลาร้อนก็จะร้อนยาวไปเลยเวลาฝนตกก็ตกซะขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าวัสดุอะไรที่จะเหมาะกับบ้านเราเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
อันหนึ่งปัจจุบันเนี่ยการ มีผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าเป็น wood polymer เนี่ยถ้าเกิดท่านติดตามเนี่ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเมษายนเนี่ย
ค่ะ
งานสถาปนิก
อืม จะถึงแล้วเหรอ
ท่านไปใช่ท่านจะเจอมากมายเลยนะครับกับประเภทของอย่างเช่น อย่างองไบโอวูด
อืม
นี่ก็จะเป็นไม้ไม้สังเคราะห์ประเภทหนึ่ง
ค่ะ
ที่มาใช้ภายนอกได้ข้อดีก็เลยคือมันลดการเก็บกักความร้อนเพราะเนี่ยถ้าเกิดบ้านเราจะใช้จริงๆนะครับลองเลือกใช้ไม้ประเภทนี้มันจะช่วยและอย่างหนึ่งผมอันนี้ผมชอบส่วนตัวกันแล้วกัน
อืม อืม ค่ะ
คือเวลาไปปูเนี่ยมันไม่ต้องไปยึดตอกตะปูบนไม้ มันมีตรงแล้วเขาจะมีตัวเป็นตัวล็อก เพราะเนี่ยเราจะไม่ต้องไปนั่งสังเกตว่าเอ๊ะแล้วไอ้ตะปูที่ตอกไปจะโป๊สวยไม่สวย
อืม
อ่าอันเนี้ยคือปัญหาที่มันจะหมดไปนะครับ แล้วก็ลองเลือกมาใช้อ่ารอบบ้าน
ค่ะ
ให้สวยงามได้นะครับอืม
อ่ะนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ตอนนี้มองหาการเลือกวัสดุปูพื้นรอบบ้าน
ครับ ครับ
ก็คงจะเป็นประโยชน์นะคะอาจารย์เป็นไอเดียดีๆ
ครับ
ที่จะนำไปใช้ในบ้านของคุณได้ค่ะแต่ท่านใดที่ยังจะมีคำถามค้างคาใจไม่เคลียร์ตรงไหนนะคะ
อืม ครับ
ช่วงหน้าเปิดโอกาสรับสายคุณผู้ชมแล้วค่ะ
อืม
ท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับบ้านก่อเสริมเติมซ่อมบ้านเก่าบ้านใหม่แก้เท่าไหร่ไม่หายสักที อย่าเก็บคำถามเหล่านั้นเอาไว้นะคะ โทรมาปรึกษากูไก่ของเราได้ที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า สอง สี่ ห้า
ครับ
เอส เอ็ม เอส สี่ หก สี่ สอง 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 สาม มีภาพปัญหาส่งมาทาง เอ็ม เอ็ม เอส สี่ หก สี่ สอง ห้า สอง สอง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กูไก่รู้เข้าไปกดไลค์กันเยอะๆเลย กูไก่ ดอท เน็ต ก็เป็นหนึ่งช่องทางนะคะที่จะอัปเดตความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านคุณผู้ชมได้ชมกันตลอดเลย
ครับอืม
และอีกหนึ่งช่องทางน้องใหม่ก็คือ Line ID แอดไปได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ นะคะ พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมารู้รอบบ้านกันต่อค่ะ
ซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคา ไม่ว่าจะเป็นรอยรั่วซึมบริเวณหลังคา น้ำเข้าบริเวณปีกนก รอยรั่วของรางน้ำ ปัญหากวนใจในหน้าฝนจะหมดไป เพียงใช้ซิสตาดีร้อยทาบริเวณที่เกิดรอยรั่ว สามารถทาสีทับได้ให้กลมกลืนกับสีหลังคา ทนแดด ทนฝน กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแค่นี้คุณก็หมดปัญหาน้ำรั่วซึมด้วยซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคา คุณภาพที่มืออาชีพไว้วางใจ
นึกถึงสีก็นึกถึงสีนิปปอนค่ะ พยายามจะ สุดๆหากลิ่นนะคะ ก็อืมนะสบายใจอย่างที่เขาบอกเราจริงๆว่ามันปลอดภัย